ภิกษุรูปนั้นทูลถามในเรื่องอุปาทานขันธ์ห้า ว่าอุปาทานขันธ์ มีเพียงห้าเท่านั้นหรือ ตรัสตอบว่า อุปาทานขันธ์มีเพียงห้าเท่านั้น คือ รูปูปาทานขันธ์ เวทนูปาทานขันธ์ สัญญูปาทานขันธ์ สังขารูปาทานขันธ์ วิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกษุรูปนั้นทูลถามอีกว่า อุปาทานขันธ์ห้านั้นมีอะไรเป็นบ่อเกิด ตรัสตอบว่า อุปาทานขันธ์มีฉันทะหรือตัณหาเป็นบ่อเกิด ทูลถามต่อไปว่า อุปาทานกับอุปาทานขันธ์เป็นอันเดียวกันหรือคนละอย่างกัน ตรัสตอบว่า ภิกษุ อุปาทานกับอุปาทานขันธ์ห้านั้น เป็นอย่างเดียวกัน